สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนลัคนามีนนะครับ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ เรามาดูนะครับชาร์ตดวงชะตาของเราซึ่งเป็นระบบวิดีโอแล้วเนาะก็ติดขัดใดๆต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับจะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เอกสารในเรื่องของการดาวย้ายเนี่ยยังยังทำไม่ได้นะครับต้องเป็นคราวหน้าเนาะเดี๋ยวเรามาดูชาร์ตกันเลย จะซูมให้เห็นชัดๆนะครับจะได้ง่ายอ่านะครับประมาณนี้ เรามาดูตัวแดงๆนะครับแล้วก็มีลอลิงแม่นอากาศเนี่ยคือลัคนานั่นเองเนาะจุดกำเนิดของตัวเราอยู่ที่นี่ทีนี้ดาวประจำตัวนะครับของตัวเราเนี่ยลืมบอกไปเดือนนี้จะมีการโคจรยกย้ายราศีเพียงแค่ห้า สามดวงน้อยมากๆเลยเริ่มต้นที่ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีนะครับเดินหน้าจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมแล้วณวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนหกสี่แต่อันนี้วันชาร์ตวันที่สามสิบพฤศจิกายนดังนั้นเนี่ยนี่ไงมันเปลี่ยนไม่ได้นะแต่แต่คราวหน้าจะทำให้มันเปลี่ยนได้นะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเนาะก็จะดูง่ายขึ้นนะครับอันนี้ต้องขออภัยเพราะว่ารีบทำเพราะอยากให้เป็นระบบวิดีโอเร็วๆคนเวลาคนดูจะได้เข้าใจนะครับอืมมันจะเข้าใจง่ายๆเพราะว่าลงไปราศีแล้วหลายคนก็บอกเออโอเคมันมันดีเข้าใจง่ายขึ้นเนาะทีนี้ดวงที่สองอาทิตย์กับพุธครับจะย้ายตอนตอนแรกอยู่ที่นี่แล้วย้ายเข้าสู่พิจิกนะครับในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกสี่นั่นเองทีนี้เรามาดูดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีดาววาสนาของเราอยู่ในราศีกุมภพวินาศตนุวินาศมีความหมายสองความหมายนะครับคำว่าตนุวินาศความหมายแรกคือการเก็บตัวนะครับการปิดบังตัวตนนะครับก็คือมีลับลมคมในอ่ะพูดง่ายนะครับหรือมีการกักตัวเก็บตัวนะครับเดี๋ยวจะมีความหมายลึกซึ้งกว่านี้แต่เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อนอีกหนึ่งความหมายหมายความว่ามีการเดินทางไกลเพราะวินาศหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหมายความว่าตนุวินาศคือจึงมีเกณฑ์การไปยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศได้นั่นเองเนาะเพราะตอนนี้ก็จะเปิดเมืองแล้วเปิดประเทศแล้วอะไรแบบนี้ก็สามารถข้ามน้ำข้ามทะเลไปต่างถิ่นได้แล้วนะครับต่างประเทศได้แล้วเนาะประมาณนี้นะครับแล้วแต่ว่าดวงชะตาจะแนวโน้มไปทางไหนทีนี้ตนุวินาศจึงหมายถึงความเครียดความกดดัน ได้ด้วยนะ อืม เนาะ เพราะวินาศหมายถึงการจบสิ้น การละวาง การพังทลาย การแตกสลาย ดังนั้นเนี่ย มีหนึ่งความหมายที่คุณ หมายถึง การเก็บตัวในที่เนี้ย เก็บตัวกักตัวที่บ้าน ในสถานที่ที่เป็น โรงเรียน วัด หมายถึงคุณจะเข้าวัดได้ด้วยนะ หมายความว่าคุณอาจจะแบบ โอ้ย ปลงละ ขึ้นละทิ้งไง ละวางไง หมายถึงว่าละทิ้งละวางในสิ่งที่เป็นณปัจจุบัน เพราะว่า มันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายเนาะ ทั้งภัยพิบัตินะครับ น้ำท่วม แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดในช่วงนี้มีจัดเต็มไปหมดนะครับ คือประเทศไทยจะโดนน้ำท่วมซะส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็ เพลิงไหม้ก็เพิ่งผ่านไปเนาะ ถ้าใครอยู่กรุงเทพเนี่ย แล้วก็กิ่งแก้วอะนะครับ โรงงานกิ่งแก้ว ทีนี้ ก็เลย เรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับตกต่ำมาก การเมืองนะครับ ที่ยังไม่ลงรอยกันสักที อันนี้ไม่ขอพูดเรื่องการเมืองนะ แต่ว่ามันเป็นปัจจัยหนึ่งที่สะท้อนถึงคนทั้งสิบสองราศีนะครับ เอาแค่นี้พอ แล้วก็เป็นลักษณะของอีกอย่างหนึ่งคือโรคระบาด ก็หมายถึงเราก็ไปอยู่วัดเลยนะครับ ปลงเหนื่อยกับทางโลกละเข้าทางธรรมบ้างนะครับ แต่ดาวพฤหัสบดีอยู่แค่ถึงเดือนเมษายนนะครับ จะเดินเข้าสู่ราศีมีนทับตัวเนี่ย จะเกิดความเข้มแข็งขึ้นภาย ใต้อำนาจของวาสนาก็คือ สิบสอง ปีเลยนะครับ ดีในรอบ สิบสอง ปีครับ บอกเลย ทนนิดนึงเนาะ อีกนิดเดียวนะครับ เดือนเมษายน ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นละสำหรับคนราศีมีน เออ ลัคนามีนนะครับ ทีนี้ตัวตนภพวินาศเนี่ยก็ต้องเสียไปก่อน หมายถึงความไม่เสถียร ความที่ผมจะอธิบายในลักษณะของคลิป เสียงไว้ว่าเหมือนกับประเทศญี่ปุ่นที่เขารู้ว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นเป็นรอยเปลือก โลกสี่แผ่นเปลือกมาต่อกันเนี่ยนะครับ เกิดแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนตลอดเวลานับหมื่นครั้งต่อปี เนี่ยตัวเราก็จะคล้ายๆกัน หมายความว่าทำอะไรมันจะไม่ทนไม่นานนะ ทำอะไรมันจะ พังทลายง่าย ล้มเหลววนไปอย่างเงี้ยครับ อืม เพราะว่าวาสนาเราเนี่ยมันยังไม่รับ วาสนาไปตกภพวินาศแปลว่า เหมือนกับเรากินอะไรแล้วก็คายออกมาครับ อืม เนาะ ประมาณนี้แหละครับ มันไม่รับ อืม เหมือนกับท้องเสียอย่างเงี้ย กินอะไรเข้าไปเนี่ยก็ถ่ายออกมาหมด อะไรประมาณนี้ ไอ้ยกตัวอย่างนะครับ เออ นั่นแหละ แต่ไม่ใช่ทุกคน บางทีคือหมายถึงว่าดาวพฤหัสบดีเดินช้า มันอยู่หนึ่งปี ดังนั้นเนี่ยมันจะมีเดือนที่ทั้งกินได้และกินไม่ได้ครับ ถ้า มัน ถ้ามันกินไม่ได้ทั้งปีเนี่ย มันแปลกนะ มันหมายความว่าเราก็ต้องตายใช่ไหมครับ เออ แต่โลกใบนี้ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น ธรรมชาติไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น มันมีทั้งกินได้และกินไม่ได้ในบางเดือน เราต้องเข้าใจก่อน เราต้องแยกแยะก่อน อย่างเช่นเดือนตุลาคมเนี่ยไม่ดี เดือนนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ แต่เดือนหน้ามีแนวโน้มที่จะดีขึ้นหลังจากเกิดสุริยคราสผ่านไปนะครับ ก็จะดีขึ้นแล้ว เพราะดาวพฤหัสบดีเดินหน้าแล้วนะครับ ถึงจะอยู่ในภพวินาศก็ตาม อย่างน้อยก็ไม่เกิดการขัดแย้งนะครับ ทีนี้ ทำไมมันถึงแบบกินแล้วมันก็ต้องคายออกมาหมด นี่ไง ดาวมฤตยูในภพ รายได้คำว่ารายได้ตัวนี้มันไม่ได้แปลว่ารายได้อย่างเดียวนะ มันหมายถึงกระดุมพระกระดุมพีกระดุมพระหมายถึงความเป็นเศรษฐีหมายถึงการเก็บสะสมได้ด้วยกระดุมพระหมายถึงการรับเข้ามานะครับเงินก็หมายถึงการรับนะเออนะครับ การได้สิ่งของใดๆก็หมายถึงกระดุมพระที่หมายถึงการเก็บเข้ามานะครับสะสมเข้ามามฤตยูคือการพลิกผันเก็บมาแล้วก็ผันออกไปเออมันอยู่ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยให้แปลสินให้แปลเงินสดเป็นสินทรัพย์อย่าเก็บเป็นในรูปแบบ เงินสดเด็ดขาดเพราะมันอยู่ไม่ทนไม่นานนะครับอันนี้คือเรียกว่าเงินหมุนครับอืมคนลัคนามีนเนี่ยเงินหมุนมา โอ้หลายปีดีดักประมาณหกปีเหลือประมาณกลางปีหน้าเนี่ยจะย้ายแล้วนะครับของดาวมฤตยูเนี่ยทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นกลางปีหน้านะครับทั้งดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวมากุมรักได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยเข้มแข็งมากเลยในรอบสิบสองปีดาวมฤตยูก็จะออกไปดีในรอบ เจ็ดปีนะครับประมาณนี้ดาวราหูจะมาอยู่ตรงตำแหน่งนี้ก็เป็นราหูโกยทรัพย์แต่บางคนได้ล้วงทรัพย์ได้ด้วยมันก็อยู่ที่เดี๋ยวรอฟังแล้วกันเนาะคำพยากรณ์ในช่วงนั้นถ้าพูดไปมากเดี๋ยวมันจะงงเออเอาประมาณนี้แล้วกันและดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งนี้ มันทั้งดีและร้ายเพราะดีหมายถึงอะไรลาภะโชคลาภแน่นอนได้แน่นอนมั่นคงเป็นปึกแผ่นส่วนมากเนี่ย เห็น เห็นมานักต่อนักแล้วนะหลายดวงคนที่เกิดลัคนามีนเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าเหมือนมีบุญเก่ามาเยอะนะดาวเสาร์เป็น ชพบโชคลาภเนี่ยแต่ได้ช้าครับหมายถึงอะไรมรดกมรดกอะไรที่ดินดาวเสาร์หมายถึงธาตุดินต้นธาตุราศีมังกรเนี่ยเป็นธาตุดินต้นธาตุหมายถึงอสังหา และหมายถึงมรดกยาวนานไงอืมกว่าจะได้มันยาวนานหมายถึงว่าคนให้อ่ะ ต้องล้มหายตายจากไปก่อนถึงได้ก็หมายถึงความยาวนานหมายถึงมรดก และดาวเสาร์หมายถึงที่ดินแปลว่าหนักแน่นก็คือที่ก็คือ ธาตุดินต้นธาตุก็คือที่ดินนั่นแหละประมาณนี้เนาะดังนั้นเนี่ยก็จะมีอสังหาหลายคนมีอสังหากันเยอะมากคนลัคนามีนเนี่ยเพราะเท่าที่เห็นเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย พ่อแม่มีไว้ให้แล้วนะครับคือทำแบบเท่าที่มีเท่าที่เป็นเท่าที่ได้ เพราะว่าคนลัคนามีนทำอะไรช้า นะครับ คือไม่เหมือนราศีธนูนะเขาจะ alert มากเพราะอะไรราศีธาตุไฟแต่คุณเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำเอื่อยๆเรื่อยๆเขาเขาว่าเขาว่าแบบนี้นะครับ นี่คือตำราบอกครูบาอาจารย์สอนมาบอกแบบนี้นะครับก็พูดตามนั้นเออ ก็หมายความว่าจะเย็นน่ะอืมจะเย็นอะไรประมาณนี้ครับจึงค่อยๆเป็นค่อยๆไป อะไรประมาณนี้เนาะก็เนี่ยทุกอย่างมันรอคอยอยู่แล้วไงเออทุกอย่างมันได้อยู่แล้วไงแต่มันแค่รอคอยเวลาเท่านั้นเองที่จะได้ผลดังนั้นเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้อสังหาได้ที่ดินนะครับได้ บ้านรถที่ดินพวกนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นที่ดินมากกว่าที่จะได้เป็นรถนะอืมประมาณนี้ครับสองปีครึ่งนะไม่ได้แปลว่าคุณจะได้วันนี้นะครับเออ มันเข้ามาตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมหก สี่อ่ะหกสามแต่นับไปเลยวันที่หนึ่งมกราคมหกสี่จะนับง่ายๆสองปีครึ่งนับไปนะครับก็ประมาณ กลางปี อ่าหกสี่ หกห้า หกหกนะครับกลางปีหกหกเนี่ย ก็จะออกอืมยังเหลือเวลาอีกนานพอสมควรนะครับรีบจะว่านานก็นานจะว่าเร็วก็เร็วนะครับแค่ประมาณ อ่าอีกประมาณปี ปีกว่าๆปีครึ่งนะครับเป็นต้นไปอืมนะครับอืมประมาณนั้นแหละนะ ทีนี้อ่า เรามาดูนะครับดาวประจำตัวผ่านไปแล้วเนาะ เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะประมาณนี้ทีนี้ เรื่องของการ งานการเงินความรักบ้างเพราะว่าลัคนาจะเน้นไปที่การงานการเงินความรักนะครับไม่เหมือนราศีราศีก็จะคือสามารถดูราศีได้ด้วยนะครับคือดูสองอันประกอบกันได้แต่ต้องดูมีนนะไม่ใช่ดู ราศีอื่นนะครับ ทีนี้ ด้านการงานการงานของคุณเนี่ยก็คือ ดาวพฤหัสบดีนะครับดาวดวงเดียวกันเนี่ย ก็อยู่ในภพวินาศ กรรมวินาศมีการเดินทางนะครับมีการเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับเออมีการยกย้ายนะครับหรือมีการจบสิ้นแปลว่าคุณจะได้จบจากงานเดิมแล้วไปตั้งรกรากยังถิ่นใหม่ เพราะอะไรไหม ดูความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้พูดที่ไหนมาก่อนเพราะว่ามันเป็นระบบเสียงมันไม่เข้าใจแต่อันนี้เป็นระบบวิดีโอแล้วตั้งใจฟังนะครับวาสนาเราจะเกิดแล้ว ดาวพฤหัสบดีตกวินาศหมายถึงการสิ้นสุดแล้วเป็นเรือนการงานด้วยกรรมวินาศแปลว่าเปลี่ยนงานแบบจบสิ้นไปเลยนะครับคือหมายความว่า ถามว่า อาจารย์คือถ้ามีคนสงสัยว่าอาจารย์แล้วถ้าเป็นย้ายสายงานอะไรแบบนี้หรือย้ายที่อื่นได้ไหมถ้าย้ายสถานที่แปลว่าใช่แต่ถ้าย้ายสายงานเฉยๆอาจจะไม่ใช่แปลว่าคุณย้ายก่อนแล้วคุณมีเกณฑ์จะจบสิ้นจากงานนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงสองรอบสามรอบสี่รอบก็ได้นะครับแปลว่าคุณต้องจบม้วนเดียวจบเพราะวินาศหมายถึงการจบสิ้นครับต้องเข้าใจก่อน keyword มันไม่ใช่อริหรือว่า มรณะนะอริหรือมรณะแปลว่าปัญหาเกิดขึ้นแล้ว แก้ไขมันก็จบไปแต่วินาศไม่ใช่ครับ การแก้ไขหมายถึงเริ่มต้นใหม่เลยนะครับเออมันพัง มันจบเพื่อให้เริ่มต้นใหม่แปลว่าวาสนาเรากำลังจะเกิดใหม่เมื่อเมษายนปีหน้าเป็นต้นไปนั่นเอง กรรมวินาศจึงหมายถึงการเปลี่ยนแปลง เรื่องของการทำมาหากินเรื่องไอ้ไม่ได้หมายถึงรายได้นะหมายถึงการทำมาหากินคืองานนั่นแหละการงานของเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนงานใหม่ ไปสู่การเริ่มต้นใหม่แล้วจะได้วาสนาใหม่ๆในครั้งหน้า ดังนั้นใครที่เปลี่ยนงานจะดีนะครับใครทำงานอยู่งานเดิมเนี่ยมันจะบังคับให้เปลี่ยนแต่ยังมีเวลาเหลืออยู่นะครับเออยังมีเวลาเหลืออยู่ประมาณถึงเดือนเมษายนที่จะเข้าในราศีมีนนะครับก็ไม่วายนะกลางปียังมีสิทธิ์อยู่เพราะว่าดาวพฤหัสบดีที่เข้าราศีมีนปุ๊บ จากเมษายนเนี่ยกลางปีจะถอยหลังมาสู่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่งก็มีเกณฑ์เปลี่ยนอีกนะครับดังนั้นเนี่ย ยังไม่หมดยังไม่แน่นอนจนกว่าดาวพฤหัสบดีจะเดินหน้าในราศีมีนอย่างถาวรเหมือนขณะเนี้ย หลังวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนเนี่ยจะเดินหน้า แล้วไม่ถอยหลังไปราศีมังกรแล้วนะครับประมาณนี้เข้าใจใช่ไหมเพราะดาวพฤหัสบดีจะเดินถอยหลังทุกปีครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องสงสัยเพราะมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วทุกๆปีนะครับไม่ต้องตกใจ ประมาณนี้นะครับการงานมีจึงมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้าย งานใหม่นะครับย้ายสถานที่ใหม่เลยไปยังคือถ้าเปลี่ยนงานอ่าไม่ใช่ขอโทษครับ ถ้าไม่เปลี่ยนงานแล้วย้ายย้ายสถานที่เนี่ย ต้องเป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเท่านั้นถึงจะเข้ากฎนี้เพราะมันวินาศหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศด้วยดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าต้องย้ายไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศถึงเข้ากฎนี้ถ้าใครยัง อยู่บริเวณเดียวบริเวณเดียวกันอย่างเช่นอยู่กรุงเทพ ย้ายงานไปอีกที่หนึ่งแต่ยังอยู่กรุงเทพอยู่ไม่ได้ครับถือว่าไม่เข้ากฎถือว่าคุณจะได้มีเกณฑ์เปลี่ยนอีกหลายๆครั้งเลยก็ได้หรืออาจจะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็ได้แล้วแต่วาสนาเราจะไปอยู่ที่ไหนนะต้องต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะครับทุกอย่างคำพยากรณ์จะต่างกันนะต่อให้เกิดราศีมีนลัคนามีนเหมือนกันก็ตามแต่ทุกคนอยู่ที่กรรมกรรมคือการกระทำ และสังคมด้วยนะสังคมเจ้านายหัวหน้าเนี่ย มันไม่เหมือนกันไงคุณต้องเข้าใจก่อนถูกไหมดังนั้นเนี่ยองค์กรของเราเนี่ยมีกฎระเบียบต่างกันจะให้มันเหมือนกันหมดเป็นไปไม่ได้ครับอืมบางคนถูกกับเพื่อนร่วมงานบางคนเนี่ยไม่กินเส้นกับใครเลยในเพื่อนร่วมงานเนี่ยดังนั้นเนี่ยต่างกันแล้วเห็นไหมครับอืมต้องเข้าใจก่อนตรงจุดนี้นะครับมันคือกรรมวาระกรรมของเราเนี่ยต่างกันดังนั้นผลของกรรมจึงต่างกันด้วยนะครับทีนี้เรื่องการงานผ่านไปการเงินบ้างการเงินก็บอกแล้วว่าดาวมฤตยูอยู่เนี่ย ประมาณช่วงกลางปีหน้าเนาะจะออกแล้วดังนั้นเนี่ยก็ยังมีการพลิกผันอยู่เรื่อยๆแปลว่าเก็บเงินไม่อยู่แปลว่าเงินหมุนใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องเงินหมุนเนี่ยจะดีนะครับ ถือว่าฝืนดวงหมายถึงว่าเป็นดวงกลับตาลปัตรนะครับหมายถึงชาวบ้านคนอื่นเขาเนี่ยไม่ได้ดีเลยแต่ตัวเองกลับดีเอาดีเอานะครับเป็นลักษณะของเงินหมุนเงินหมุนคืออะไรพวกรีไฟแนนซ์ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการที่ทำอะไรแปลกๆกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอาชีพอ่ะอย่างเช่นพวกแบบย้ายที่อะครับก็เหมือนเงินเนี่ยมันย้ายได้ด้วยก็หมายถึงงานเราย้ายไปเรื่อยๆอย่างเช่น เหมือนเขาเรียกอะไรต่างต่าง ต่างจังหวัดเขาเรียกว่าคลองถม หมายถึงแถวที่บ้านผมเนี่ยเขาจะเรียกคลองถมหรือเขาเรียกว่าตลาดนัดนะครับ เออก็มีแค่บาง คือมาตั้งกันชั่วคราวแล้วเขาก็เก็บของกลับอย่างเงี้ยครับ ย้ายไปเรื่อยๆนั่นแหละคือพวกประเภทนั้นแหละดีมันหมายถึงเงินเนี่ยก็จะย้ายไปเรื่อยๆด้วยมันต้องเปลี่ยนฮวงจุ้ยเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆนะครับนี่แหละคือจะเข้ากฎนั้นนะครับประมาณนี้นะแล้วก็เป็นลักษณะของรีไฟแนนซ์ต่างๆของเก่าอย่างเงี้ยครับอืม ของเก่าหมายถึงอะไร turn อะ มือถือที่ที่รับจำนำนะครับจำนำจำนองอย่างเงี้ยครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเออของมือสองประมาณนี้นะครับทีนี้เรื่องของการเงินเนาะเล็งกระดาวอังคารในเดือนนี้ ต้องระวังตรงที่ว่า ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวอังคารเนี่ยในช่วงแรกนะ ตรงเนี้ยมันมาอยู่ตรงนี้นะ อาทิตย์พุธ อังคารเล็งมฤตยูพลิกผันหมดเลยนะครับหมายถึงอะไร หมายถึงว่าการเงินเนี่ยจะมีเรื่องให้แบบเกิดการพลิกผันง่าย ดาวอาทิตย์เล็งมฤตยูคือการเริ่มต้น ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่ๆ การเงินจะพลิกผันนะครับ เงินจะไม่คงที่ จากที่เคยได้เงินอาจจะ อ้าวทำไมมันไม่ได้อะ งงแปลก เคยเห็นนะครับ เปลี่ยนฮวงจุ้ยใหม่เนี่ย หลายคนเนี่ยขายดีมาก แต่คือร้านโทรมๆกะโล กะโลโกโสเนี่ย แต่ว่าพอเปลี่ยนใหม่ปรับปรุงใหม่สวยงามใช้ไรกว่าเดิม แต่คนลูกคือคนกลับมากินน้อยลงแปลกประหลาดมาก เออ เห็นหลายร้านแล้วนะครับ การปรับเปลี่ยนเนี่ยต้องระวังนะ เออ คือบางทีดีกว่าเดิมก็ไม่ดี เออ แปลกประหลาดเหมือนกันเนาะ อันนี้แล้วแต่คงจะเป็นฮวงจุ้ยในตรงนั้นน่ะนะครับ ทีนี้ ดาวพุธเล็งมฤตยูพลิกผันเรื่องของเอกสารคำพูดคำจา ดังนั้นเนี่ยดีลงาน เอกสารใดๆเรื่องของการเงินก็คือถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียกตั๋วเงิน ถ้าเป็นสมัยนี้หมายถึง อะไรอะ แอป แอป เกี่ยวกับเรื่องของธนาคารนะครับอืมหรือเป็นลักษณะของเช็คใครใครขึ้นเช็คเนี่ยก็ระวังเช็คใครที่ยังใช้เช็คอยู่นะบางคนบางคนใช้แอปใช่ไหม กดผิดพลาดไงโอนเงินเกินโอนเงินขาดอย่างเงี้ยครับก็จะมีปัญหาตรงจุดนั้นแล้วพอย้ายวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยทั้งสองดวงเนี้ย ดาวอาทิตย์ดับพุธอ่ะสื่อสารผิดพลาดครับสื่อสารมีปัญหาขัดข้องก็กลายเป็นว่า นำไปสู่การเป็นคดีความ เล็งราหู คือดาวอาทิตย์ดับก่อนใช่ไหมครับดาวพุธเนี่ยดาวอาทิตย์ดับพุธนะหมายถึงเอกสารมีปัญหา ดาวอาทิตย์เล็งราหูคู่เพศภัย หมายถึงเพศภัยเรื่องของปัญหาเอกสาร ราหูเล็งดาวพุธกลับคืนมาหมายถึงโกหกพูดไม่จริงหลอกลวงปิ้นป้อนก็หมายความว่าจะมีคนมาหลอกลวงเราเรื่องของเอกสารสัญญาเรื่องของการเงินนะครับแล้ว พุธราหูคู่คดีความพอเราไม่ เราไม่ถูกใจสิ่งนี้ ถูกโกงถูกเอาเปรียบไม่ยอม กลายเป็นว่าฟ้องร้องคดีความตามมานี่ไงครับเรื่องของการเงินเป็นหลักอะไรประมาณนี้ก็มีเกณฑ์เนาะต้องระวังเพราะดาวมฤตยูเป็นเจ้าการคือ อาเพศและเกิดกระทันหันทันด่วนอืมนี่คือดาวมฤตยูร้ายกาจมากแต่โชคดีที่กำลังจะออกแล้วนะครับนับถอยหลังได้เลยเขาดาวนะครับ ยินดีด้วยเนาะก็จะได้หลุดพ้นจากภาวะการเงินที่ไม่ดีสักทีต่อไปเรื่องของความรักบ้างนะครับตัวสุดท้ายความรักของคุณคือดาวพุธที่มาจากราศีกันย์อยู่ในพิจิกนะจะเกิดสุริยคราสในดวงชะตาเล็งราหูคู่ ศัตรูด้วยนะครับในเดือนนี้อยู่ในภพเรือนอะไรเอ่ย อ่าสุภะนะครับ ภพที่ดีนะปกติ อ่า ทีนี้ นี่เข้ากฎนี้เลยคนลัคนามีน อ่า อยู่ในภพสุภะแปลว่าการแต่งงานครับการครองเรือนแปลว่าคุณจะมีการแต่งงานจดทะเบียนดาวอาทิตย์พุธคู่วิชาการคู่เอกสารทางราชการแปลว่าจดทะเบียนร่วมหุ้นก็ได้นะครับร่วมหุ้นเซ็นสัญญาค้ำประกันจดทะเบียนแต่งงานอืมดังนั้นเนี่ยทำไม่ได้บอกเลย อาทิตย์เล็งราหูคู่เพศภัยจดไปแล้วมีเพศมีภัย ราหูเล็งพุธคดีความหมายถึงการแตกแยกเลิกลาหย่าร้างแล้วฟ้องคดีความรวมถึงหุ้นส่วนก็หุ้นส่วนแตกก็ฟ้องกันเรื่องของผลประโยชน์พุธราหูยังหมายถึงผลประโยชน์อีกเพราะพุธแปลว่าการค้าพาณิชย์ธุรกิจราหูหมายถึงเล่ห์เหลี่ยมหมายถึงการหลอกลวงดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงคดีความเห็นไหมครับเออ ดูผิวเผินเหมือนจะดีเลยอยู่ในภพสุภะเนี่ยความสำเร็จความดีงาม การครองเรือนที่ดีแต่มันทำไม่ได้เพราะมันเกิดจะเกิดสุริยคราสด้วยในในวันที่สี่หรือหกธันวาคมอย่างที่บอกไปหกสี่ก็ต้องระวังต่อไปอีกนะครับเดือนที่แล้วเดือนนี้เรื่องของพันธสัญญาใดๆเนี่ยไม่ดีเลยนะครับต้องรอประมาณ หลังสุริยคราสในเดือนหน้าก็คือประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปเนาะจะดีกว่าดังนั้นเนี่ยอดทนอีกนิดนึงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นแล้วเพราะดาวประจำตัวเดินดีแต่ทุกอย่างยังต้องรอเวลาก่อนเพราะมันร้ายในบางเดือนก็คือเดือนที่แล้วกับเดือนนี้นั่นเองดังนั้นเนี่ย ตั้งสติดีๆ ถ้าใคร ปล่อยวางได้ก็ดีนะครับเพราะ ดาวประจำตัวตกวินาศแปลว่าต้องปล่อยวางแล้วคุณจะมีวาสนาถ้าคุณยึดติดทุกอย่างเป็นตัวเป็นตนเนี่ยไม่ได้เพราะว่าวาสนาของเรามันไม่รับ อืมกินเท่าไหร่ก็คายออกมานะครับมันแปลว่าปล่อยวางไงเออเมื่อมันไม่ได้คุณก็จะต้องปลงแล้วก็ปล่อยวางนี่คือวิธีที่ดีที่สุดณขณะนี้ไม่ใช่แปลว่าทุกเดือนหรือไม่ใช่แปลว่ามันจะไม่ดีเลยนะครับก็แค่เดือนที่แล้วไม่ดีกับเดือนนี้เองนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกเรื่องด้วยนะครับมันแปลว่าแค่การร่วมหุ้นการเซ็นสัญญากัน พันธสัญญาใดๆที่มีต่อกันเท่านั้นเองแต่ว่าเรื่องอื่นๆมันก็ดีอยู่นะครับอะไรประมาณนี้เนาะ อืม ยังไงก็ครบแล้วนะครับทั้งการงานการเงินความรักนะครับความรักเนี่ยก็นี่ไงระวังรักซ้อนถูกราหูเล็งมาจากภพวินาศดาวราหูมาจากภพวินาศมาอยู่ในภพสาชะมาถึงคนอื่นมีการปิดบังมีการ ลับลมคมในกับคนในสังคมหมายถึงร่วมคือสาชะเพื่อนฝูงพี่น้องคนในสังคมเล็งมา สุภะแปลว่า มันจะต้องมีเกณฑ์การแบบมือที่สามอะครับพูดง่ายๆไม่อยากทายนะแต่ว่าทายให้ระวังดังนั้นอย่าเพิ่งแต่งงานดูให้ดีก่อนชัวร์ก่อนแล้วคุณจะไม่ต้องเสียใจตลอดเพราะ ประจำตัวตกวินาศวินาศเป็นเกษตรอ่าขอโทษครับอ่าดาวดาวเสาร์เนี่ยเป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทในลักษณะของในภพลาภะเนี่ย มันเป็นเกษตรเนี่ยมันหมายถึงความทุกข์มันเยอะนะครับแล้วดาวประจำตัวตกวินาศเนี่ย วาสนามันรับไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะครับมันยังไม่เกิดวาสนาต้องรอเมษายนเป็นต้นไปในปีหน้าเนี่ยมันถึงจะมีวาสนาที่ดีดังนั้นเนี่ย เออแต่ไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้นะครับดาวประจำตัวตกวินาศไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้แต่ส่วนมากต้องเป็นคู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะดีกว่าเพราะราศี กุมเป็นภพวินาศและดาวประจำตัวไปตกก็หมายถึงว่าคุณต้องไปติดต่อกับคนในสังคมไปเจอ ไปเจอคนในสังคมหรือเป็นคบเป็นเพื่อนไปก่อนอย่างเงี้ยก็จะรอดนะครับมันมีการตีความหมายของมันอยู่นะครับมีข้อดีอยู่แต่ว่าเราต้องเลี่ยงให้เป็นเราต้องเข้าใจกับคำพยากรณ์ด้วยบางทีผมก็ไม่สามารถพูดได้หมดเพราะว่าไม่มีคำถามไม่มีใครถามมาเพราะว่าเป็นระบบการพูดคนเดียวอะไรประมาณนี้เนาะบางทีนึกไม่ออกครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะยี่สิบสองนาทีแล้วสมควรแก่เวลาเนี่ยก็รอคำพยากรณ์ในคลิปหน้านะครับในเดือนหน้าสามารถ กด ติดตามได้ด้วยกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ